สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็มาแต่งตัวแต่งหน้านะคะ เพื่อที่จะมีส่วนร่วมนะคะกับการเดินขบวนของเทศบาลนครจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งงานนี้ก็ขอบคุณสภาวัฒนธรรมด้วยนะคะ ที่เชิญเด็กๆน้องๆหนูๆนะคะ เข้ามาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะก็เขาแจ้งว่ามีแต่งหน้าทำผมให้ฟรีด้วยนะคะ คุณแม่ก็เลยไม่ต้องแต่งเองแล้วนะคะงั้นก็มารอแต่งหน้าทำผมกันเลยนะคะ คุณแม่เดินทางมาถึงประมาณเที่ยงนะคะ เขานัดเที่ยง ก็มาถึงเที่ยงนิดๆนะคะ ก็รอจนใกล้เวลา จะเดินขบวนประมาณ5โมงเย็นนะคะ น้องฮานะเริ่มได้แต่งหน้าประมาณ4โมงเย็นนะคะ ตอนนี้นะคะลงแป้งแล้วนะคะ ก็ลุ้นมากเลยนะคะว่าจะเสร็จไหม เพราะว่าอยากลองให้คนอื่นแต่งหน้าน้องฮานะดูบ้างนะคะ ว่าจะสวยไหมนะคะ ตอนนี้ก็แต่งหน้าเขาเรียกว่าลองแป้งไปแล้วนะคะ เมื่อกี้แม่นิวก็ช่วยห่มสบายแล้วคือตอนนี้ก็เริ่มได้คิวที่จะแต่งหน้าแล้วนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าจะเสร็จก่อนที่เขาจะเดินขบวนไหมนะคะ โอ้ยใจจดใจจ่อมากติดขนตาแล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วลุ้นลุ้นต่อไปนะคะ อีกกี่นาทีจะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าที่เห็นหายไปข้างหลังนี่ก็คือทุกคนนี่เขารอไปตั้งขบวนกันแล้วนะคะอ่ะทาสีปากแล้วนะคะ โอ้ใจจดใจจ่อมากเลยนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ปากใกล้เริ่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ลงไปตั้งขบวนนะคะ ตั้งได้แค่แป๊บเดียวนะคะ ไม่ทันไร อ๋อเดินไปได้แค่แป๊บเดียวตรงนี้ฝนเริ่มปล่อยๆลงมาเห็นน้องฮานะเอามือแตะๆที่ตานะคะ เพราะว่าฝนเริ่มลงมาแล้วนะคะ แต่ทุกคนก็ยังต้องทำหน้าที่กันที่เดินขบวนกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
แม่พกร่มมาด้วย อยู่ในมอเตอร์ไซค์พอดี วิ่งไปดูว่ามีร่มไหม อ้าวเต้นเต้นลูกเต้นเต้น เต้นค่ะเต้นเต้น เต้นค่ะ เต้นให้เต้นเต้น มีความสุขอะลูกมีความสุขมีความสุข bubble bubble อันนะ bubble bubble อ่ะเต้นลูกเพลงมาเต้น เต้นเต้นเต้นเอ้าเต้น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 เอ้า จับผ้าไว้ก็ได้มั้งว่าเปียก เฮ้ย เดี๋ยวออกสิ ยกขา น้ามันไม่มองกล้องอะ อะไรวะ สองสาม
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโนนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเลินคลายคนพันกลัวควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ๊ะโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบางใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัยก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
ก็เกิดความฝันเป็นนิมิตแล้วย้อนไปคิดถึงเธอคนนี้ความรักความหวังความหวานเข้าขากันมานานไม่มีใครเท่าเธอคนนี้ใกล้ชิดสนิทสนมที่เคยแย่งขนมก็กับเธอคนนี้จุดเทียนเซียมซีเสี่ยงทายคิดถึงเธอจะตายก็ขอให้เจอเธอคนนี้เพียงได้โปรดหลวงพ่อเมตตาถ้ามีบุญวาสนาก็ขอให้ได้เจอกันจะฉายหนังกลางไปสัก3 วันถ้าเกิดสมหวังจะรำให้8 วันเลย
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า
ลานวัดมีแต่ความว่างเปล่า
ฉันมาถามข่าวเธอกับเซียม
เพลิดเพลินมาเดินด้วยกันแค่ไม่ฝันด้วยรถไถถังยอกเย้าชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินขนมจีนข้างทางก็รู้มีต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา